เช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับก็กราบสวัสดีนะครับสำหรับท่านที่กำลังฟัง รับชมคลิปอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับมาทดสอบรีวิวนะครับแอมป์ขยาย AV 3325นะครับเป็นแบรนด์ของ SOUNDMILAN นะครับ ตอนนี้ก็ มาทดสอบเสียงไมโครโฟนนะครับ ให้ลูกค้าฟังนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับว่าเสียงไมโครโฟนนะครับอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับผม อันนี้ก็เป็น volume สำหรับนะครับตัวนี้นะฮะ Echo นะครับจะเอาเยอะเอาน้อยนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแอมป์ขยาย AV 3325 นะครับ อย่างละเอียดอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับแอมป์ขยายรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นแบรนด์ของ SOUNDMILAN เช่นเคยครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีช่อง USB SD card ให้นะครับผมพร้อมปุ่ม control ต่างๆนะครับอีก 4 ปุ่มนะครับผมตัวนี้มีช่องเสียบไมค์มาให้ 2 ช่องนะครับ ก็สามารถปรับเร่งเบาไมค์ได้ที่ volume นี้นะครับ แล้วก็จะมีปรับ Echo นะครับที่ volume นี้นะครับ สามารถปรับเบสไมค์ได้นะครับ แล้วก็เสียงแหลมไมค์ได้นั่นเองนะครับผม ส่วน volume เร่งเบานะครับ ก็เสียงเพลงจะเป็น volume ใหญ่นี้นะครับ ก็จะแยกมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume music นะครับผม แล้วก็สามารถปรับเบสได้นะครับ ปรับกลางได้ครับ ปรับแหลมนะครับผม แล้วก็พร้อมทั้งปุ่ม volume balance นะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีไฟแสดงสถานะมาให้ 4 ปุ่มนะครับ ก็จะมี MP3 DVD นะครับ FM แล้วก็บลูทูธนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อเบื้องต้นเลยครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ช่องด้านหลังนะครับผมเขาก็จะมีช่อง speaker มาให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งต่อ center นะครับ surround ได้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับสำหรับดอกลำโพงดอกเล็กๆนะครับ ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถมาจ้ำเข้าที่ 3 คู่นี้ได้นะครับ ส่วนลำโพงดอกใหญ่นะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นคู่นี้เลยครับ ก็ต่อไปเข้าลำโพงได้เลยครับผม ส่วนช่องสัญญาณเข้าจะมีช่อง DVD นะครับ แล้วก็ช่องสัญญาณออก output นะครับจะมีเข้า 1 ช่องนะครับ แล้วก็ออก 1 ช่องนั่นเองนะครับ แล้วก็มี เสา FM นะครับผม หลังจากที่ลูกค้าต่อสายลำโพงเรียบร้อยก็ทำการเสียบปลั๊กได้เลยครับครับลืมบอกขนาดตัวเครื่องไปนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ด้านบนนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มการใช้งานครั้งแรกกันเลยนะครับให้ลูกค้าเปิดเครื่องครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้ลูกค้าสังเกตไฟตรงนี้นะครับ มันจะ standby อยู่ที่โหมด DVD นะครับ ให้ลูกค้าเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะให้เรากด Input นะครับผม แล้วสังเกตไฟตัวนี้นะครับ ให้มาอยู่ตรงบลูทูธตัวนี้นะฮะ กดหนึ่งครั้งจะเป็น FM ก่อนนะครับ กดย้ำที่ปุ่มเดิมครับ จะเป็นโหมดบลูทูธนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้ลูกค้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเราได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปที่ตั้งค่าเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ สังเกตสัญลักษณ์บลูทูธแบบนี้นะฮะติ๊กเลยครับ แล้วก็ทำการเปิดนะฮะตัวนี้บลูทูธมันปิดอยู่นะฮะให้ลูกค้าเปิดครับ แล้วรอสักครู่ครับเดี๋ยวโทรศัพท์ของเราจะทำการค้นหากันอัตโนมัตินะครับ มันจะขึ้นชื่อมาว่านี้นะบลูทูธ LY นะครับให้ลูกค้าติ๊กจับคู่ได้เลยครับเพียงแค่นี้นะครับก็เสร็จขั้นตอนการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปหาเพลงที่ชื่นชอบได้เลยครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เพลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับผม ตอนนี้ volume เบสผมก็เร่งไว้ประมาณ 60% นะครับ ส่วน volume เสียงกลางนะครับก็ 60% เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเสียงแหลมนะครับก็จะเร่งประมาณ 80 นะครับ volume balance นะครับผมจะปรับไว้ตรงกลางนะครับ เสียงลำโพงสองข้างมันจะได้เท่ากันนะครับผม แอมป์ตัวนี้มีพัดลมระบายความร้อนในตัวนะครับ ก็เล่นได้ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับของเขาจะมีฟิล์มกันรอยมานะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการลอกออกก็สามารถลอกออกได้เลยนะครับ ก็จะมีไปอย่างนี้ทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นฟิล์มนะฮะเพราะว่าด้านในจะเป็นแผ่นอะคริลิกครับ สวยงามนะครับพอลอกออกมาก็จะ ใหม่เลยฮะตัวนี้นะครับผม แอมป์ขยายตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ดอก 8 นิ้วนะครับ จนถึง 15 นิ้ว 1 คู่นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง 1 คู่นะครับผม ก็เหมาะไว้สำหรับ ใช้ฟังเพลงนะครับ หรือว่าร้องคาราโอเกะนะครับผม ร้องคาราโอเกะก็ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้ก็มีช่องเสียบไมค์มาให้ 2 ช่องครับ พร้อมปรับไมค์กันอย่างละเอียด เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับผม
เช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับก็กราบสวัสดีนะครับสำหรับท่านที่กำลังฟัง รับชมคลิปอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับมาทดสอบรีวิวนะครับแอมป์ขยาย AV 3325 นะครับเป็นแบรนด์ของ SOUNDMILAN นะครับ ตอนนี้ก็ มาทดสอบเสียงไมโครโฟนนะครับ ให้ลูกค้าฟังนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับว่าเสียงไมโครโฟนนะครับอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับผม อันนี้ก็เป็น volume สำหรับนะครับตัวนี้นะฮะ Echo นะครับจะเอาเยอะเอาน้อยนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อันนี้ผมก็จะเบาสักประมาณ 20% พอนะครับสำหรับ Echo นะครับเสียงเบสนะครับผมก็จะเร่งไว้ประมาณ 50% นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการให้เสียงมันมีความนุ่มนะครับก็สามารถเพิ่มขึ้นไปได้ครับแต่ผมก็ชอบไว้ประมาณ 50% นะครับผมส่วนแสง ครับขออภัยนะฮะส่วนเสียงแหลมไมค์นะครับผมก็จะเร่งไว้ประมาณ 40 นะครับผมเร่งเบา control ไมค์ได้ที่ตรงนี้นะครับผม เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 9 0 ครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปต่อเครื่องเล่นเพลงนะครับหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถเสียบช่อง DVD ด้านหลังได้เลยนะครับแล้วก็ให้ลูกค้ากด Input ปุ่มนี้นะครับให้ไฟมากระพริบอยู่ที่ DVD นะครับให้มาติดอยู่ที่ DVD นะครับเพียงแค่นี้ครับก็สามารถนำสัญญาณเสียงจาก เครื่องเล่นเพลงต่างๆนะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเข้ามาที่แอมป์ขยายตัวนี้ได้แล้วครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แอมป์ขยาย AV 3325 ของแบรนด์SOUNDMILAN สวัสดีครับ